สวัสดีค่ะ ก่อนจะเป็นคนดังนี่ก็เตรียมถ่านก่อนนะคะ เตรียมถ่าน ก่อนจะเป็นคนดังนี่เตรียมไว้ เตรียมถ่าน เตรียมไฟแช็ก เตรียมกาบมะพร้าว น้ำมันใส่ มันถึงจะดังได้ <laughs> ถึงจะดังได้นะ โอเคไหม ถึงจะดังได้เนี่ย เตรียมถ่าน เตรียมอะไรทุกอย่าง ถึงจะดังได้นะ มาก็เตรียมดังแล้วนะคะ เตรียมดังแล้ว เป็นคนดังได้นี่ก็ ต้องเตรียมหลายอย่างนะ จะเป็นคนดังได้อะนี่ดังแล้วนี่เห็นไหม ดังไฟ เจียวหมู ดังไฟเจียวมันหมูจ้า เพื่อจะเป็นคนดังได้ก็เตรียมถ่าน เตรียมกาบมะพร้าว เตรียมกาบมะพร้าวเพื่อจะเป็นคนดังได้ หลายอย่าง เพื่อนๆดังอะดังอย่างอื่นมันดังได้ ดังสบายนะ อันนี้ดังไฟนะมันดังลำบาก <laughs> ดังลำบาก <coughs> ดูนี่เนี่ยควันอูดตัวเองแล้วเนี่ย <coughs> เดี๋ยวเอาถ่านใส่อีกสักหน่อยก่อน ไม่ต้องเติม ไม่ต้องเติมไอ้ไม้ แรงไปเปล่า แรงไปก็เอาไว้ก่อน มีต้นนี้นี่ เพื่อนๆอยากได้ไหม นี่ ต้นอะไรนะ ที่เขาฟ้าทลายโจรนี่นี่เต็มเลยนี่ ฟ้าทลายโจรเห็นไหม เต็มเลย ใครอยากได้มาเอานะ นู่นฝนตกใส่แล้วงามงาม นี่นี่นี่กะเพราก็มีกะเพรามะเขือมะละกอเขาอะมะละกอบุญเกิดนะเนี่ย น้ำท่วมไปแล้วรอบนึงอะไม่รู้มันขึ้นมาได้ยังไงตอมันอยู่ตรงเนี้ย มันไม่เน่าเนาะนี่เห็นไหมนี่มะเขือเหลือมันเป็นเพี้ยไปแล้วเนี่ยเป็นเพี้ยไปแล้วรอบนึงแล้วมันแตกใหม่ขึ้นใบใหม่ นี่ฝนตกใส่ยังถางหญ้าไม่ได้เลย ดอกไม้ก็สวยนะเหลืออยู่อะ <coughs> ดอกไม้ก็สวย นี่ควัน นี่หอมจีนนะเนี่ยหอมจีน นี่ อันนี้ผักสัง นี่ก็ผักสัง มันต้นไร้ใบ นี่ต้นผักหวาน นี่เอาไอ้โหระพามาชำไว้เนี่ย มันจะติดหรือเปล่า สาธุให้ติด นี่กระชาย เอาดินถมไว้ เลยขึ้นเลย ไม่รู้มันจะเป็นอันนี้หรือเปล่า นี่ต้นย่านางเป็นเพี้ย อันนี้เงินไหลกองทองไหลมาในต้นเนี้ย เออ เนี่ย